ตระการเมืองข้าวหอม พรั่งพร้อมวัฒนธรรม งามล้ำหอไตร พระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเธาว์ ถิ่นเก่าบ้านคุลุ เชิดชูพุทธศาสตร์ อุดมชาติด้วยพืชผล อำเภอตระการพืชผล ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไป อำเภอตระการพืชผลตั้งอยู่ทิศเหนือของจังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวจังหวัด 50 กิโลเมตร เป็นอำเภอขนาดใหญ่ มีนายเทพศิรินทร์อิ่มใจ เป็นนายอำเภอตระการพืชผล ประชากร 121,526 คน ชาย 60,873 คน หญิง 60,653 คน ข้อมูลผู้มีสิทธิรักษาพยาบาล UC 88,988 คน ข้าราชการ 7,084 คน อปท 1,536 คน ประกันสังคม 22,496 คน และอื่นๆ 247 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 23 ตำบล 234 หมู่บ้าน 32,685 หลังคาเรือน 1 เทศบาลตำบล มีโรงพยาบาลทั่วไปขนาด M1 จำนวน 1 แห่ง โดยมีแพทย์หญิงจุไรรัตน์ ทุมนันท์เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล และเป็นประธานคณะกรรมการเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอตระการพืชผล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล เดิมมีสถานะเป็นอนามัยอำเภอในปีพุทธศักราช 2489 โดยมีนายบุญจันทร์ตั้งกิจสิริเป็นอนามัยอำเภอคนแรก ปัจจุบันมีนายไพรัตน์จันทพันธ์เป็นสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลคนที่ 15 มีนายอำพลพิมพ์พรหมเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 28 แห่ง บุคลากรในสังกัดทั้งหมด 186 คน ข้าราชการ 99 คน พนักงานราชการ 1 คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข 69 คน และลูกจ้างชั่วคราว 17 คน แบ่งเขตการพัฒนาสาธารณสุขในพื้นที่เป็น 9 โซน มีเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ 3 แห่งได้แก่ NPCU ขามเปี้ย NPCU คอนสาย และ NPCU กุศกร มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกน้อย ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ อาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ ทำนา เลี้ยงสัตว์ โครงสร้างระบบบริหารงานและวิสัยทัศน์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล ภายใต้การอำนวยการของนายไพรัตน์จันทพันธ์ สาธารณสุขอำเภอ และนายอำพลพิมพรหมผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ ได้มีการพัฒนาคุณภาพและการจัดระบบบริการต่างๆ ที่ตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหาสุขภาพ และการพัฒนาระบบสุขภาพของอำเภอ ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นเลิศด้านบริหารได้มาตรฐานวิชาการ มีนโยบายคือ ระเบียบครบ ระบบดี ทุกภาคีมีส่วนร่วม และมีวัฒนธรรมองค์กรคือ รับผิดชอบ ตรงต่อเวลา พัฒนาเป็นนิจ จิตบริการ ทำงานเป็นทีม ที่หล่อหลอมบุคลากรให้เป็นทีมงานที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานตามวิชาชีพ แบ่งโครงสร้างการบริหารภายในเป็น 3 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มงานบริหาร มีนางสาวปิยวรรณวิลาบุตร นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน 2. กลุ่มงานพัฒนาวิชาการและคุณภาพบริการ มีนายวิษณุพรรุ่งเรือง นักสาธารณสุขชำนาญการ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน 3. กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค มีนางสอนสวรรค์ชื่นใจ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน ภาคีเครือข่ายในการทำงาน ภายใต้การบริหารงานของนายไพรัตน์จันทพันธ์ สาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล และนายอัมพลพิมพ์พรหม ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ มีการพัฒนาระบบงานสาธารณสุข ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ มีการสร้างภาคีเครือข่าย โดยการนำทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพประชาชน ในรูปแบบ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือพชอ ในปี 2567 ได้กำหนดประเด็นในการพัฒนา 11 ประเด็นดังนี้ 1. ประเด็นการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อตามฤดูกาล 2. ประเด็นการจัดการสิ่งแวดล้อม 3. ประเด็นการดูแลกลุ่มเปราะบางทางสังคม 4. ประเด็นการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัย 5. ประเด็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 6. ประเด็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน 7. ประเด็นการส่งเสริมพัฒนาการเด็กสมวัย 8. ประเด็นการส่งเสริมเกษตรปลอดภัย 9. ประเด็นอาหารปลอดภัย 10. ประเด็นการส่งเสริมสัมมาชีพชุมชน และ 11. การดูแลผู้ป่วยเบาหวาน DM Remission จากการดำเนินงานตามประเด็นพชอ.อำเภอตระการพืชผล ส่งผลให้ประชาชนชาวอำเภอตระการพืชผล มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กลุ่มเปราะบาง และประชาชนทุกกลุ่มวัยได้รับการดูแล One Health อำเภอตระการพืชผล มีการบริหารจัดการสุขภาพในรูปแบบของ One Health ด้วยการบูรณาการ One Plan One Health และมีการแชร์ริ่งทรัพยากร คน เงิน ของ ร่วมกันควบคุมกำกับ ติดตาม เสริมพลัง และพัฒนาคุณภาพมาตรฐานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตามเกณฑ์คุณภาพหน่วยบริการปฐมภูมิ และร่วมกันพัฒนาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล จากหน่วยบริหารสู่หน่วยบริการ โดยจัดตั้งศูนย์แพทย์แผนไทย ร่วมให้บริการกับโรงพยาบาลตระการพืชผล และได้รับการขึ้นทะเบียน หน่วยบริการร่วมให้บริการด้านแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลตระการพืชผล กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน ศูนย์แพทย์แผนไทยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. การพัฒนาระบบบริหารจัดการศูนย์แพทย์แผนไทยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล มีการแต่งตั้งคณะทำงานบริหารจัดการศูนย์ โดยมีนายไพรัตน์จันทพันธ์สาธารณสุขอำเภอเป็นผู้อำนวยการ มีนายอำพลพริมพรมผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเป็นผู้จัดการ และมีนายวิษณุพรรุ่งเรืองทำหน้าที่เลขานุการ มีนายวิชัยศรีราชา ประธานชมรมอสม.อำเภอตระการพืชผล ร่วมเป็นคณะกรรมการจากภาคประชาชน ทำหน้าที่บริหารจัดการศูนย์แพทย์แผนไทยให้มีประสิทธิภาพ สามารถดูแลสุขภาพประชาชนผู้มีสิทธิ์ได้ 2. การพัฒนาสถานบริการ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ปรับปรุงห้องหัตถเวช นวด อบ ประคบสมุนไพร ให้ได้ตามมาตรฐานงานแพทย์แผนไทย 3. การพัฒนาระบบบริการ จัดบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันการเจ็บป่วย ตามหลักเวชศาสตร์ครอบครัว เวชศาสตร์ชุมชน ได้อย่างครบถ้วนต่อเนื่อง ปัจจุบัน เปิดให้บริการนวด อบประคบ จ่ายยาสมุนไพรพื้นฐาน 10 รายการ และให้คำปรึกษาด้านสมุนไพรและแพทย์แผนไทย เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8:30 น.ถึง 18:30 น.หยุดทำการวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ การพัฒนาระบบงานบริหารภายใน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล ได้มีการพัฒนากระบวนงานธุรการ โดยการพัฒนาการเกษียณหนังสือราชการ และแจ้งเตือนหนังสือราชการผ่านระบบออนไลน์ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในการเสนอหนังสือราชการแก่ผู้บริหาร โดยใช้โปรแกรมออนไลน์ผ่านระบบของ Google ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงสารสนเทศได้ตามเงื่อนไข การส่งข้อมูลจากทุกที่ทุกเวลา ภายใต้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟน สามารถลดค่าใช้จ่าย ลดการใช้กระดาษในการปริ้นเอกสาร มีการขยายผลการดำเนินงาน เป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระบบไปยังหน่วยงานอื่นๆ ในห้วงทศวรรษที่ผ่านมา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล มีการพัฒนางาน และมีผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับประทานโล่เกียรติคุณ ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านนันทนาการ สาขาองค์กรที่จัดกิจกรรมนันทนาการดีเด่น จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทัศน์นารีนาถ รางวัลสำนักงานสาธารณสุขดีเด่นระดับจังหวัดอุบลราชธานี รางวัลทีมเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่เร็ว SRRT ระดับดีเยี่ยมระดับจังหวัด รางวัลต้นแบบด้านทันตกรรมระดับจังหวัด รางวัลอสม.ดีเด่นระดับจังหวัด ระดับเขตสุขภาพที่ 10 รางวัลตำบลจัดการสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลอำเภอดีเด่น อำเภอควบคุมโรคไม่ติดต่อระดับเขตสุขภาพที่ 10 รางวัลยอดเยี่ยม การขับเคลื่อนกิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่น 3 ระดับเขตสุขภาพที่ 10 รางวัลหน่วยงานที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ราชการบริหารส่วนภูมิภาค ม็อบ ITA เป็นหน่วยงานที่มีผลคะแนนระดับ A รางวัลอำเภอที่มีผลงานดีเยี่ยมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาเด็กปฐมวัย และรางวัลคนดีศรีระบาดระดับประเทศเป็นต้น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนาองค์กร เพื่อการพัฒนาระบบสุขภาพของอำเภอให้มีความเข้มแข็ง และเป็นต้นแบบหน่วยงานที่มีการดำเนินงานด้านสาธารณสุขอย่างยั่งยืน ต่อไป
ปกป้องคุ้มภัยให้เมืองตระการกราบขอพรพระอมรดลใจปกป้องคุ้มภัย